ท่าน้ำนโม ท่าน้ำใหม่ที่สุดริมแม่น้ำคงคา เมืองพาราณสี
ตอนนี้เรากำลังล่องแม่น้ำคงคาในตอนเช้านะครับ ฟ้ายังไม่สว่างสักเท่าไหร่
ท่าน้ำแห่งนี้อยู่ติดกับท่าน้ำราชกาด เป็นท่าน้ำที่สร้างใหม่ล่าสุดนะครับ รวมถึงมีงานประติมากรรมอย่างที่เห็นนะครับ เป็นรูปพนมมือขนาดใหญ่ ทำให้มีนักท่องเที่ยวชอบที่จะมาถ่ายรูปณจุดนี้มากมายเชียวละครับ สะพานที่เห็นแห่งนี้เป็นสะพาน2ชั้นนะครับ ชั้นบนไว้ให้รถวิ่ง และชั้นล่างไว้ให้รถไฟวิ่งครับ โดยปกติแล้วการล่องแม่น้ำคงคาสามารถล่องได้ทั้งวันครับ อยู่ที่จะเลือกว่าเราชอบเวลาแบบไหน เช่นภาพนี้เป็นการล่องตอนเช้า เพื่อที่ได้ไปดูพระอาทิตย์ขึ้นด้วย บรรยากาศตอนเช้าค่อนข้างเงียบสงบครับ แต่บางวันก็อาจจะมีหมอกหนาพอสมควรครับ การได้ล่องเรือยามเช้ามีข้อดีตรงที่ ถ้าเราไปก่อนพระอาทิตย์ขึ้น เราก็จะเห็นแสงไฟที่เขากำลังเปิดอยู่ และเมื่อฟ้าสว่างแล้ว เราก็จะได้เห็นบรรยากาศอีกแบบหนึ่ง และที่สำคัญอากาศตอนเช้าค่อนข้างเย็นสบายครับ guidetee journey เจออะไรจะเล่าให้ฟัง